เมื่อพี่พีททำเซอร์ไพรส์วันเกิดแก้มบุ๋ม ถือของขวัญมานูนแล้ว ยืนมองแก้มบุ๋มหลังจากที่ให้ของขวัญเสร็จ ไปดูอาการเจ้าของวันเกิดที่ได้เครื่องเพชร 29 กะรัตเป็นของขวัญกัน
13สวยสุด
โอเคหนูถือได้
iPhone 15หน้าเละเวอร์1 2 1 2อ่ะหนูขอ
อยากให้พี่พีทอ่านนะ
หนูขอกล้องดิจิตอลหน่อยนะคะ
พี่พีทอ่านสิคะ
เอ้ยพี่อ่านสิคะ
อ่านสิคะพี่พีท
ปีหน้าไม่เรียกแฟนแล้วนะคะ
ขอดูหน้าแม่
แม่เมื่อกี้หน่อยได้ไหม
เมื่อกี้แม่ไปปากจริงๆฉันบอกแล้ว
ปีหน้าก็ยินยอมค่ะ
ขอกล้องหนูหน่อย
จะร้องไห้ไหมเนี่ย
เฮ้ยพี่บุ๋มแล้วหนักคอแล้ว
ใช่ หนักโต ปาดา
ชาแนลเมื่อกี้ยังจำเป็นอยู่ไหม
แม่
มาทางนี้ก็ได้ค่ะ
เอามาทางนี้ดีกว่า
พี่บุ๋มหนูว่าอันนี้เหมือนสำเพ็งหนูว่าไว้ที่หนูดีกว่า
หา
ว่าสร้อยนี่มันก็เข้ากับอัน
ทำไมบ้างเลย
วาสนาสุดโสดกอดหน่อยค่ะพี่บุ๋ม
อุ้ยคนดูไลฟ์เยอะมากป่ะ
เท่าไหร่
มีของแถมด้วย
พี่บุ๋ม
ของขวัญวันเกิดอันนี้ค่ะ
หลังจากนี้นะฉันจะ
หา
อะไรอะแม่เปิด
ขอพรว่าขอให้ชาติหน้าเกิดเป็นแก้มบุ๋มไม่ขออะไรแล้วไม่ขอให้ถูกหวยนะ
มันไม่ใช่ของมาด้า
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
แค่ของแถมนะ
หาเงิน
อะไรอ่ะ
โตเกียวเนยกรอบ คือใช่เลย
เอาอีกละ
อะไร
อ่ะสอสีส้มมาแล้ว
สีส้มมาละ
สบู่เป็นเน็ตเซียน
อันนี้ก็ช็อตไปอีกละ
ไม่แต่ว่า
คาเทียเหรอ
มันเป็นอะไรนะอธิบายหน่อยสิ
ก็คือเพชรที่ทำคู่กับแหวน
ไม่มันเป็นพลอยแล้วทำมาเป็นเรนโบว์เห็นไหมมันไล่สี
โอ้ย
เพลงขึ้นอีกที
วาสนา
วาสนาผู้ใดนอ
จากใครคะ
แต่
ไม่น่าละ
มีเขียนด้วยนะ
ไหน
เขียนมันเกิดไว้นี่ก็สลัก
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
อุ๊ยเขาสลักวันเกิดด้วยนะทุกคน
3อะไรอ่ะ
35แว่นตาเข้าได้ค่ะ
แว่นตาเขาได้นะคะแว่นตาเขาได้นะ
แล้วตอนนี้คนที่รวยสุดคือใครรู้ป่ะพี่บุ๋ม
ใช่
แต่รองลงมาเป็นใครรู้ป่ะพี่อีคิวเพราะว่าเป็นเจ้าของตัวเพชรได้กำไรจากพี่ ช็อป
น่ารักน่ารักใช่ค่ะหวานเวอร์เป็นหนังว่างปีนี้ใช่
ชาติหน้าหนูขอเกิด
พี่พีทน่ารักมาก
นี่น่ารักมากเลย
อ่อนหอมแก้มหอมแก้ม
ตอนที่ก่อนพี่พีทมา
พี่บุ๋มอ้าวทุกคนแคบเร็ว จุ๊บเหม่ง
จุ๊บเหม่ง
ไม่มีใครดู คลิป YT ปิดไหม